ถ่ายแล้วนะ
อุ๊ยวัด
ฮะ
ว่าค่อยเดินนี่นะ
ไหน ดูดูดูอ่ะดูดูดู
เห็นไหม
เห็นเห็นเห็น
ฮะถ่ายอยู่
เห็นในกล้องด้วยใช่ใช่
ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้ว
เริ่มถ่ายแล้ว
ใช่ถ่ายตั้งนานแล้ว
อันนี้เราก็จะมาดูไอ้ Aqua zuka
ใช่
ได้มาไอ้ที่เดียวกับไอ้เจ้าเทนทอปะ
อ่าก็ใช่นะ
นี่
มา
วันสงกรานต์คุณก็สามารถที่จะ
ไปไหนนั่นน่ะ
ยิงได้ยิงเพื่อนเล่นได้
ใช่
หรือ ถ้าพ่อแม่คุณไม่ให้เล่นนะคุณก็แค่ ทำตัวเป็นศิลปิน
ใช่ วาดรูปได้นะ
หัวใจก็ค่อยๆบรรจง
ได้ วาดรูปได้นะทุกคน โอ้ยมันจะไหลมาหา boss channal โอ้ย boss channal ทำอะไรเนี่ย โอ้ยอัดเข้าโอ้ย
จิตรกรฝาผนัง
จะ
จริงมันก็ฝาพื้นนั่นแหละไม่ใช่
ใช่ฝาพื้นฝาผนังก็ได้นะมามามา
ไม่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 
แล้ว
ขอโทษด้วย หรือถ้าคุณเป็นคนดี รดน้ำต้นไม้ก็ได้ ผมบอกเลยเหนื่อยแน่นอน
ระดับตัวน้อยก็ได้
คุณไม่อยากเล่นน้ำคุณก็สามารถเอาลมลงไปในน้ำและอัดลม
อัดลม
เรามาดู reaction ของเขากัน
อืม
เราจะทำการสร้างระเบิดฟองใหญ่ใต้น้ำ หรือ พยายามให้น้ำมันเต็มๆนะ
เดี๋ยวไม่นะมันเป็นเต็มเต็มนะทุกคน อ่า ว้าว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 โอ้โห
ไหลก่อนมันชิง
โอ้โห
ค่อยๆบรรจงไป
มันจงศิลปิน
นี่เป็นรูปหัวใจแล้ว
ศิลปะนะท่านผู้ชม
แค่นี้เราก็ทำเป็นศิลปะได้แล้ว
อืมใช่นะท่านผู้ชม
ไปไปไปที่รูปตรงนี้
ไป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 
สมมติว่าจะเป็นศิลปะก็ได้
เออใช่ศิลปะก็ได้ โอ้ยโอ้ยฝนตก
คุณสามารถสร้างฝนเทียมได้ด้วยตัวเอง
ฝนเทียมโอ้
นี่แค่คุณมี Aqua zuka ซึ่งหาซื้อได้ที่ไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่น่าจะเป็นที่ญี่ปุ่น
ใช่นะท่านผู้ชมอ่ะฮะ
ไอ้นี่อ่าห้าเลยเนี่ย
เฮ้
ลองสลัดคำว่าอ่าห้าเลย
ทำได้แบบคำว่าอ่าห้าเว้ย
ผมทำไม่ได้ตัวหนังสือไม่เกิน
แต่หนังสือเล็บเกินอีก
อี
อะไรเนี่ย
ทำเป็นลูกศรลงหัวใจ
อืม
นี่เราจะสลักชื่อ ชื่อย่อของตัวเองลงไปก็ได้
boss channel
ตัวบี
boss channel
จุดด้วย
มีจุด
หรือถ้าคุณอยากจะให้น้ำมันพุ่งขึ้นแรงคุณก็ทำนี้
บอลตก
แรงจัดเลย
แรงจัด แรงจัดประหลาดบอก
เข้าหน้าเต็ม
เข้าหน้าเต็มเต็ม
แต่โดยรวมแล้วผมคิดว่าศิลปินน่าจะดีสุดสำหรับคนที่ไม่อยากเล่นน้ำ
ใช่เนาะ
ศิลปินน่าจะเป็นทางออกที่ดีสุด
ใช
ไม่มีอะไรชิลแบบมานั่งวาดรูปหัวใจที่พื้นอย่างนี้
่ โอ้ยโอ้ย
ไม่มีอะไรชิลกว่านี้อีกแล้ว
หัวใจ อืมมา boss channel
นี่คือความลับของปืนนี้
ความลับ ยังไง
เราต้องอัดฉีดความแรงขั้นสูงสุด
อื้อหือเย้ดี ฉีดอัดความรุนแรงที่สูงสุด
หรือว่าคุณ จะเก็บน้ำมา เอาใช้ในยามฉุกเฉิน
เฮ้
ได้เหมือนกัน
เดี๋ยวฉีดใส่กล้องนะ เดี๋ยวพัง
เอาห่าง ฉีดใส่กล้องทำไม บี เติมโอเข้าไป
โอ
แล้วก็ เอ
เอเชีย โอ้ยโบ๊ทเป็นรูปโบ๊ทนี่เลยนี่นะ เขียนว่าเรือ channel เรือ channel หรือ boat channel นะท่านผู้ชม อืม <coughs> ว้าว channel ดูไม่ออกเลยเนี่ย
ใช่แต่ว่าก็อย่างนั้นก็ดูโบ๊ทออกแล้วนะดูดิ
ใช่ดูโบ๊ทออก
ถ่ายดีๆดิสาวว่าดีๆ นี่ดูออกดูออก
อือฮึ
และไอ้นี่ก็แก้ไขปัญหาได้
ไหน
เมื่อคุณ เจอนกมาเกาะหน้าบ้านแล้วทำให้ร้านคุณจริงหรือบ้านคุณจริงนะนะใช้เนี่ยครับยิงไล่มัน
คุณ
ซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่มีนกเลยนะบ้านผม เหงา
โอ้โหแล้วก็เคยเลี้ยงนกมาแหละ
เลี้ยงอะไรนะ
ไอ้โดนตากล้อง
โดนตะกล้อง โอ้ยทำไมมัน
นี่นะ boss channel มาดูดินี่คือกรงเลี้ยงนกนะท่านผู้ชม ก็ ก็เราเคยนกมันเคยหลงมันมาที่นี่นะท่านผู้ชม อืม
เราแค่ให้มันอยู่เฉยๆเราไม่ได้เลี้ยง
ใช่เราแค่มันอยู่เฉยๆนะ แล้ว
แล้วนี่ถ่ายอะไรเนี่ยยังไม่จบอีกเลย จะให้รีวิวเพิ่มอีกใช่ไหม
อ่ะ
ได้
ใช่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  เดี๋ยวคลิปนี้จบเร็วไง
โอ้โห คนดูเขาอยากดูอะไรกัน จริง
มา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  อืม
เราจะมาทดลองทำน้ำค้างกันนะครับ เพราะไม่มีอะไรทำแล้วนะครับ
ฉี่น้ำ นี่มัน
ผมว่า
ทำฉี่ปะเนี่ย ฮะ
น้ำค้างไง
ไหน
ทำพยายามทำ
อ๋อน้ำค้างเนี่ยเลย
นี่นี่นี่ดู
ว้าวน้ำค้าง
ทำไปเพื่ออะไรไม่รู้
<laughs> อ่าปิดคลิปเลยไหมปิดคลิปเลยไหม
แล้วแต่
อ่า <laughs> อยากจะเสียงตุด โอ้ ก็ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
กด
กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งไว้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
ฟังฟังฟังก่อนจะบ๊ายบาย
อ่ะ เอาฝนทำฝนตกกันแม่ก่อนก่อนปิดคลิปเป็นท่าปิดคลิปพี่บอสมา
เจ้าฝนตกเลย
ใช่ มันฝนตกไหม
การทำฝนตกเนี่ยต้องระวังมันอย่างมากครับ
เลย โอ้ยปิดคลิปเร็วเร็วก่อนที่ฝนจะตก ไป
ปิดยัง
บ๊ายบาย